เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับนะตอนนี้อยู่ผมผู้กองนะครับ เจอกันทุกวันเหมือนเดิมนะครับ กับกิจกรรมจากผู้กองนะเพื่อนๆนะ ไป let's go ศูนย์สี่หก สี่เก้าหนึ่ง สี่สองศูนย์ แปดเก้าหนึ่งสี่ แปดแปดสอง หก เก้าหกสี่ครับ หนึ่งศูนย์เก้า หกเจ็ดสอง สามหกศูนย์ หกหกสาม สองห้าเจ็ด ศูนย์สามสาม แปดหนึ่งห้าครับ เจ็ดเก้าสาม ศูนย์สี่แปด ห้าสี่ศูนย์ สี่ศูนย์สี่สามศูนย์ครับ เก้าหกเก้า แปดห้าแปด เก้าสองเจ็ด ศูนย์ศูนย์ห้า หกแปดสี่ หนึ่งสี่เจ็ด เจ็ดห้าสาม แปดศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองแปดสี่ หกสองสาม หกสามศูนย์ สองเจ็ดแปด หนึ่งศูนย์หก สี่สองห้า แปดศูนย์สอง สองแปดห้า สามห้าสี่ ศูนย์สองเก้า ศูนย์ห้าสี่ครับ แปดเก้าสอง สองอ่าเก้าสองห้า สี่เจ็ดห้า สามเจ็ดหก สามห้าสี่ สามแปดสี่ครับ เก้าแปดสาม สองเจ็ดเจ็ด เก้าห้าหก สามสี่เก้า ศูนย์แปดแปด สามสามสามครับ สองห้าเก้า สี่หนึ่งเจ็ด ห้าห้าสอง หกเจ็ดศูนย์ สามหกสี่ หกห้าหนึ่ง ศูนย์สามหกอ่า หนึ่งสองสอง สามสี่หก ห้าสองสี่ ห้าเก้าสี่ หนึ่งเก้าห้า ศูนย์ เก้าศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ หนึ่งสามหก สามหกสอง เก้าหนึ่งสามครับ หนึ่งศูนย์สองจ้า สามสามเจ็ด สี่สองหก สุดท้ายครับสามศูนย์สองอ่ะ มาดูรายชื่อกันนะครับผมนะนี่คือรายชื่อผู้โชคดีของวันนี้นะครับเหมือนเดิมครับรายชื่อตรงนี้ก็จะโพสต์หน้ากลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมจะระบุกติกาใต้คอมเมนต์นะครับผมนะ รบกวนเพื่อนๆพี่อ่านกติกาเลยให้ชัดเจนนะผมนะเราจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ กิจกรรมมีทุกวันนะครับสามารถลงทะเบียนได้ทุกวันนะครับผมนะที่สำคัญลงทะเบียนก่อนสามทุ่มนะครับผมนะ โอเคประมาณนี้สำหรับกิจกรรมวันที่เก้านะครับเดี๋ยวเจอใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
<laughs>